พบกันเป็นประจำมวยดีมวยไทยวันนี้พาไปที่เวทีมวยราชดำเนินเป็นคิวของศึกเพชรเจ้าพระยาแฟนมวยพันธุ์แท้ทั้งไทยและต่างชาติหนาตาเลยทีเดียวรวมที่คู่ของเพชรเอกโรงเรียนกีฬาโคราชมุมแดงเป็นมวยฟอร์มสดแข้งหนักบู๊กับยุทธพรพอทองบูราณเป็นมวยบู๊ครบเครื่องศิษย์เอกของพรชัยทองบูราณเหรียญทองแดงโอลิมปิกซิดนีย์เกมคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก109 ปอนด์คือยก 4 เป็นเพชรเอกก็พลาดโดนหมัดขวาของยุทธพรเข้าเต็มคางล้มลงแต่กรรมการไม่นับให้ชกต่อจากนั้นยุทธพรเดินหน้าลุยหมัดหวังน็อกเกมพลิกไปพลิกมาเป็นของยุทธพรต้องมีชิงดำกันในยกสุดท้ายยุทธพรไม่สนหน้าอินหน้าพรมเดินหน้าฆ่าลูกเดียวสุดท้ายเป็นยุทธพรที่เดินเข้าหาเพชรเอกวางแข้งซ้ายจังหวะนี้ยุทธพรรับแล้วตัดล่างทำให้เพชรเอกล้มลงเสียรังวัดทันทีครบ5ยกยุทธพรพอทองบุราณก็เป็นฝ่ายพลิกแซงเอาชนะคะแนนไปได้แบบสุดมันต่อที่คู่เอกนำรายการมุมแดงคมเกียรติเพชรปตอเป็นมวยฝีมือเข่าคมบทกับแอ๊ดดำทีเด็ด99ที่กำลังฟอร์มห้าวครบเครื่องคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก125 ปอนด์มาที่ยก3เป็นแอ๊ดดำที่เดินเบียดวางแข้งคมเกียรติขยับถอยโต้กลับด้วยแข้งด้วยเข่าเรียกว่าทีต่อทีเป็นคมเกียรติที่ออกอาวุธได้คมกว่าขึ้นยก4ทั้งคู่เข้าแลกวงในกันชนิดพี่เลี้ยงยืนไม่ติดเกมพลิกไปพลิกมาคมเกียรติอาศัยรูปร่างใหญ่กว่าวางแข้งล็อกในแทงเข่าได้แบบเน้นๆแอ๊ดดำโต้กลับแทงเข่าคืนสุดท้ายเป็นคมเกียรติที่เหลี่ยมดีกว่าคุมเกมการชกไว้ได้หมดครบ5ยกกรรมการก็ชูมือให้คมเกียรติเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบขาดลอยท้ายๆปิดท้ายด้วยคู่มวยน็อกมุมแดงสานิตลำสตูลโมกับก้าวยอดพอพัทระคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก122 ปอนด์เกมจบลงในยกที่3จากจังหวะที่ทั้งคู่เข้าแลกเข่าวงในสลับวงนอกจังหวะนี้เป็นสานิตถีบซ้ายเตะตัดล่างก้าวยอดโต้ด้วยแข้งซ้ายสานิตรับแล้วสับศอกซ้ายเข้าเต็มหน้าของก้าวยอดหงายลงไปนอนกองกับพื้นให้กรรมการนับแค่2แล้วต้องจับยุติการชกทันที